มันเบ่งนี่แล้วเยอะเอาตอนมันเบ่งนี่แล้ว
มาฮอดอีกจุดที่สองพี่น้อง วัดวัดยังก็พอนี่นะ
เจ้าองค์แสน พระเจ้าองค์แสน
พระเจ้าองค์แสนพี่น้อง เพิ่นว่าวัดพระเจ้าองค์แสนเอาติดตามมากันเพิ่ง ว่ามีหยัง ซื้อ ซื้อน้ำกับ ธูปเทียน ไปบูชมบูชาเพิ่นขอพรพี่น้อง อืม ลุงเราก็ พายไปได้ <laughs> ยากกับเขาเราว่าทางก็ยากยากพี่น้องเอ้ย
ห้องมันงาม
อ่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งทางก็ดี
ห้องงามเอง
งามแฮงเลย
มีกระปอมมันจะ
ผู้ผู้ร้านถามว่าเท่าไรในนี่นะเขาฉางนะว่าซั่น <laughs> ว่าแล้วว่าก็ยอมแล้วเหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นถ้ำพี่น้อง เป็นถ้ำสูง เป็นหินพี่น้องเอ้ย ฮะ โดย อืมร้านชายว่าย่านเขาหลับเกิบ
ถอดเกิบต้องถอดเกิบนะ
หึ
บอกคนไม่ต้องถอดเกิบนะถึงมัน
<laughs> โอ้ยเป็นผนักพี่น้องเอ้ยเพิ่นปัง สองอ้อมคาง เอย่องด้วย พญานาคพี่น้องเอ้ยพญานาคสองขาง เพิ่นเอย่อง ป้าดติพี่น้อง <laughs> แม่หมอจะขึ้นได้บ่นี่ คือซะ <laughs> สิมีบุญวาสนาขึ้นฮอดอยู่บ่ล่ะเท้าทองคนในติเลย <laughs> โอ้ยพี่น้องชันชัน เฮ้ย <laughs> บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง บ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องมึงดู หินเด้อพี่น้องเป็นตาย้าน ฮะติ สาวหยาบสาวเยอะ ฮะติพี่น้อง ป้าพี่น้องมุมสูงพี่น้อง โอ้ พี่ขั้นใดที่ขึ้นมา โอ้ยมีนางพรมหอมในเพิ่นปั่นแล้วก็มีอัน มือ เขาเอิ้นว่ามือหยังก็เฒ่า มีอยู่นะในในพระคำนะข้อยก็ลืมนะ เห็นบ่ ฮะเจพี่น้องเสียงเศร้าไหมหมอ <laughs> นี่ลุงเราพาไต่เลย ไปไต่น้ำเพิ่นได้ไหมลูก บ่แม่สิถ่ายคลิปให้บังคับไต่เลยลูก ยอดในเท้าเงินนะกับนั่นนะเท้า ยังอยู่บ่น้ำเจ้านะ นี่ปอนให้เพิ่นนี่
เงินน้อยเบิดนะ
เอ้า ทานไปนำพี่น้องเอ้ยมาขอ พรน้ำเพิ่นกะเอาเฮ็ดเอาโลด ขอพรน้ำเพิ่นพี่น้อง ใส่ตู้บริจาคทำบุญทำทานร่วมกัน ลุงเพิ่นกะ สละเวลามานำพี่น้องเอ้ย ฮาติขน่อยจนเศร้า <laughs> ปูพี่น้องมุมสูง ขึ้นมาอยู่เทิงนี่ ปู อืม แล้วมีทางไปบ่ลุงนั่นน่ะ
ไป
โดย เจ้า เออมีมีมีพระอีกบ่ไปทางนั้น โดย เออ
โอ้เกลียวเกลียวทูบซะเนาะ เอาไว้ก่อนลูก
นี่
เกลียวทูบซะเนาะ
ตอนนี้ <laughs> ข้าน้อยก็ขอมาทำบุญพี่น้องเอ้ยขอให้เกิดมาเกิดผลเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ย ขอให้ลูกผัวผู้ขา
ลงขึ้น
อยู่ดีมีแห้งได้ให้หายพยาธิโรคา สาธุขอปรารถนา
เด็กหกตัว
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
มาทำ
ขอให้ผู้ขาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อผัวผู้ขาก็ให้สวงให้เช้าจากพยาธิโรคา ลูกผู้ขาก็ให้เป็นคนหูผู้ดี ให้เขาเป็นเจ้าคนนายคนเรียนหนังสองหนังสือก็ให้เรียนให้ไล่ได้สลัดลักแหลม ขอรัศมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนี่ปกป้องคุ้มครองไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัย
เสียบมันลูก เออเสียบไปลูก
ย่อบังดูหินนี่พอ อธิษฐานขอบังดูเจ้า คันว่าสิมีบุญมีวาสนาอีหลีก็ดี ตามเพิ่นทักเพิ่นท่วงคือว่าบุญวาสนาสูงอยู่เพิ่นว่า อันนี้เขาเอิ้นว่าหินศักดิ์สิทธิ์พี่น้องความเชื่อถือของชาวโลก อ่าเพิ่นว่าคันผู้ใดย่อขึ้นปรารถนาอีหยังก็ สิสมหมากสมผลเพิ่นว่าพี่น้อง
ขอกันสิคือกัน
ข้าน้อยก็สิ ข้าน้อยก็สิลองเบิ่งอยู่พี่น้องลองเบิ่งว่าข้าน้อยสิมีบุญวาสนาบ่ ตามที่เพิ่นทักเพิ่นท่วงข้าน้อยว่าข้าน้อยสิเป็นคนที่มีบุญวาสนา
เออคอยสิย่อ
เออเอา
อาสาธุ
พระเจ้าองค์แสนเลยผู้ขา เมื่อลบไปรู้แล้วผู้ขามาขอคารวะสมสมมาและมาโมวทานมาทำบุญ อาจจะขอให้ผู้ขาจะดีมีแห้งผู้ขาจะขอ ยกบาทยกหินอะไรก็
ปรารถนา
ถ้าผู้ใดผู้ขาจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็ขอให้หินตรงนี้เบาเนาะ
อืม
ให้ผู้ขายกขึ้น เพียงหัวเพียงหน้าผาก
เอาขอปรารถนาสิหังสิมีบอกก็ให้ขึ้นได้นี่
ดีๆด้วย
มาลูกมึงรู้แดงข้องเลยเด้อ มูดังใช่ไหม
ชุดอยู่บ่เฒ่า
แล้ว
เออเพิ่นสิมีบุญวาสนาอยู่ไปจักเฒ่า
โอ้
พี่น้อง
รู้อยู่แล้วอะไรใช่
เออยกคือว่ายกได้อยู่พี่น้อง
อ้าวคืออยู่แบบส่วนคือเบิดนี่
ให้ลุงชนจะบดแห้งหลานวะ
นี่เพราะของเฮาเนาะของเฮาย่อดิ
อืม
ไปลูกมันไม่หันอะไร
มาลูกมึงดูเด็กดังปะ พอเลย โห
ขึ้นสุดได้ลุง
ชุดทัวร์เลยเนาะ
ยกจนสุดหัว
โอ้
<laughs> เอาบัดนี้ร้านลูกชายแห้ง <laughs> สิโยกโยกได้อยู่บ่ลูกเอ้ย <laughs>
เออหมออ้วนในช่วงเหลือหมออ้วน
บ่โยกแล้วลูกบักหลายังน้อยอยู่ลูก อ้ายให้ย่าโยกซะ
มันยกขึ้นนี่โอ๊ต มันยกขึ้น
อ้าวอย่าพ่อเว้าให้เพิ่นแม่ว่าจะพาจินตนาการไปก่อน
เป็นเป็น เสือกูแม่
<laughs> ของโตกับหมากหินนั่นมันสิพอปานกันแม่วะ <laughs> โอ้ย
เอาว่าหมอนั่นหมอตู้มาเบิ่ง
<laughs> สิบ่ได้บ่ลูกอือบ่โยกแล้วหมอนะ
หมอรถ มันก็
โอ้ย
ไป
พ่อ
ฮะ
ไม่ยังเขามาสั่นไว้นี่
ใส่
นี่นั่นนี่ บ่บ่ได้ถามเราบ่ลูก
เจ้าแล้ว
บ่ลุง เขาเขาสั่นเฮ็ดหยังใหม่นี่นะลุง
เขาบูชาบ่เขาเข้า
เออ
คำฮีนี่นะ
คันที่ว่าเราความเชื่อถือเนาะ ความเชื่อถือของอัน
อ๋อ
พี่น้องพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้แม่น
เอาหินมาค้ำแล้วอะไรเอาไม้มาค้ำพี่น้อง
แม่นถ้ำ <laughs> ถ้ำพระเจ้าองค์แสน
เออ มีมีมีเขาไปได้ป่ะลุง โอ้พี่น้องเขาทำได้พี่น้องได้ใช้ลูกคนนะโอ้ยไม่หาบ่เห็นเลย
เอาไปเลย
อุกใจยันนั่นลูกเสีย
อันนะ
เอาไปเลยเอาไปเบิ่ง
อืม
อืม
อ้าวผู้ขาคอเขาเด้อบ่ได้ลุกบ่ได้รู้ได้ อืม
ทำไมยังไม่หายบ่มีอย่างกัน
พี่น้องเอ้ย เป็นได้ลูก
เขาทำพี่น้อง
นี่
สุดจำนี่บ่ลุง
ดูทันเด้อ
เออ
อืม
ก็บ่เลิกปานใดพี่น้องเอ้ย
ของพระเจ้าองค์แสน
อืม
ใช่ไหมเธอจะเห็น
พี่น้อง นี่นี่ลูก
อืม
มืดเด้อพ่อ
มืดเนาะ
โอ้ยบ่เห็น
อืมอืมอืม
อืม ไปเอาออกลูก
ไปออกเถอะ
ตัวเนี้ยเป็น
กลับออกพี่น้อง
บ่เคยเห็นก็เห็นพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นก็เห็น
บ่เคยเพาะก็เพาะก่อน ไม่ไปทางหน้าต่อบ่
ไป
ปีนภูปีนผาพี่น้อง
ระวังเด้อ
หนักเป็นผู้เป็นพาย
จะมาได้บ่เท้า
ได้
ชุดแล้วว่าลุงนะชุดเลยได้
อ่า
ลุงเรามาชุดแล้ว มันมีแต่หมากไอ้ขี้ดินพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยัดเทิงบ่จัก
โอ้ย ไปไปลง
บ่ไปก็ยะ
ลงลง
ลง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 
พาลูก
ดัง
ไม่ธาตุดังนะไม่ธาตุ
เออเราเป็นคนบุญมีขนาดนั้น
เสียงดังของ
ๆนี่แม่บอกคุณเอาเลข นี่แม่
มาคนนี้ก็แม่หมอก็ได้ลงมาตั้งแต่ผักเทิงพุ่นเลยพี่น้องคือแม่หมอว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละ คันใดก็สั้นพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็แม่หมอก็ บุญฮอดแล้วว่าจังได้มาฮอดพี่พี่น้องเอ้ยวัดมาฮอดวัดนางลาววัดหยังพระพระเจ้าองค์แสนเออเป็นสองขั้นตอนเลยเด้นี่พี่น้องคือว่าสองวัดนี่แม่หมอได้มาทานสับแม่หมอนี่แหละพี่น้องคือเห็นนำกันนี่แหละ
อืม
มาฮอดนี่ก็แม่หมอสิขอจบคลิปด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอสำหรับคลิปนี้นะแม่หมอพาเที่ยวเบิดคลิปพี่น้องเอ้ย
อืม
เบิ่งธรรมชาติสำหรับเมืองวิระบุรีนะพี่น้องเนาะคือเพิ่นว่าว่าเมืองบ่อเงินบ่อคำพี่น้องมาฮอดนี่ก็แม่หมอก็ ขอฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากให้พี่น้องอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่แถวประเทศลาวประเทศไทยพี่น้องเอ้ยคันนาคันน้อยเฮเว้าผิดหรือว่า มีสิ่งใดที่บ่ถูกบ่ต้องก็ขอพี่น้อง ให้พี่น้องมัน ยังความหมายก็คือจักแม่หมอสิว่า <laughs> หมายถึงส้มถึงซ่าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม